10 กว่านาทีอันแบบ4
เออ
นาทีก็มี
ยาวมาก
ใช่นะฮะเขามีแบบว่าเป็นแบบว่าหนังสั้นก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็คงแบบว่าไหนๆก็เช่ากล้องเช่า รถถ่ายมาแล้ว
เอาให้คุ้มซะหน่อย
เอาให้คุ้มมาถ่ายยาวๆไปเลยอะไรเงี้ย
ยาวเลยนะฮะ
มันก็นะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่เท่าไหร่
ถามว่านักแสดงได้ค่าตัวเพิ่มไหม
ก็ได้แหละมั้งแหมก็ต้องมีบ้างต้องได้บ้าง
รอ เออนะ
นะฮะ อันนี้ก็คือเพลงกะทันหันนะครับของ Project Love Pill 2 นั่นเองครับ
ครับผมถือว่าประสบความสำเร็จนะรู้สึกว่าถ้าที่ผมเช็คข่าวมาล่าสุดพี่ฟองเบียร์
ครับ
ก็หมดสัญญากับทาง GMM Grammy แล้ว
อ๋อเหรอ
ออกมารู้สึกว่าคงจะทำเป็นของตัวเองนั่นแหละ
V Record เนี่ยนะครับ
ใช่เลย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ครับ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะฮะ
หมดแล้วออกมาหมดเรียบร้อยแล้วก็น่าจะออกมาเป็นเดี่ยวแล้วแหละนะฮะแต่
แล้วแต่ศิลปินของเขานี่ก็ยังคง
ก็ยังคงอยู่
อ๋อยังคงอยู่
ยังคงอยู่คือออกแยกตัวเองออกมาเท่านั้นแหละฮะ
ครับผมนะฮะ
อาจจะทำให้ตัวเองรู้สึกอิสระมากขึ้นแต่เขายังบอกนะฮะว่ายังไง GMM ก็ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วเป็นที่แรกนะฮะที่อยู่มานานอย่างยาวนานแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวอยู่แล้วล่ะ
ครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าบางทีเขาอาจจะแต่งเพลงคือเหมือนกับว่าในตอนนี้เขาอาจจะกลายเป็นซอสนอก
อืม
ที่เวลาถูกจ้างเพื่อแต่งเพลงแล้วอาจจะมีพวกแบบว่าการแบ่งปันสัดส่วนในเรื่องของเปอร์เซ็นต์
ครับ
การดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้มากขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ต้องบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยนักแต่งเพลงนักทำเพลงเนี่ยได้ตังค์น้อยลงมาก
อ่า ใช่
นะฮะน้อยลงมากจริงๆมากแบบว่าอาจจะเหลือแค่1/4ของรายได้สมัยก่อนเลย
ครับ ทั้งที่ถือว่าเป็นส่วนหลักของเพลงที่ประสบความสำเร็จด้วยนะ
ใช่ นะครับผมนะฮะก็คือแบบว่า
ครับ
part ของเนื้อร้องอะไรเงี้ยบางทีได้ไม่ถึงหมื่น
อืม
นะกับเพลงเพลงหนึ่ง
ครับ
นะครับผมก็น่าเห็นใจครับ
อ่ะยังไงรอติดตามดูแล้วกันนะครับมาที่อันดับที่2บ้างดีกว่านะฮะคราวนี้กลับมาต้องบอกว่าเปรี้ยงป้างแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเลยนะฮะกับ POTATO นั่นเองนะฮะกับกี่พรุ่งนี้ครับ
ครับ
ขึ้นมาจาก3นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยินดีด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับแล้วตอนนี้หลายคนคงแบบอ้ายโล่งใจ
ลองใจไม่พูดถึง
นะครับที่โล่งใจก็คือว่าไม่สนิทของนนทนนท์นะครับผมก็ครองไปอีก 1 สัปดาห์ครับอันดับ1นะครับ
เอ๊ ตบมือลำบากมากเพราะมี9นิ้ว
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะเป็นคนที่นิ้วใหญ่
แปะแค่ได้แปะแปะแปะ
นะฮะก็นะครับก็อยู่มาแล้ว2 สัปดาห์อันดับ1นะฮะน้องนนทนนท์นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับก็อยู่มาแล้ว3
ครับ
สัปดาห์แล้วแหละผมว่า
อ่าใช่
สัปดาห์หน้าก็โหวตกันมาเยอะๆแล้วกันนะฮะสำหรับแฟนๆของน้องนนทนนท์ครับ
ครับ อ่ะดีๆด้วยแล้วกันครับ
ชั่วโมงหน้านะครับอัปเดตเพลงใหม่กันนะครับใครอยากฟังเพลงอะไรส่งมาได้ครับ4111975ครับ